สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ชาว creator แล้วก็ ชุมชนคนรักบอนไซทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านเข้ามา รีวิวในสวนเลยนะครับเป็นสวนกระทัดรัดนะครับไม่ได้สวนใหญ่โตมโหฬารอย่างใด นะครับอยู่ติดลำคลอง นะฮะ แล้วก็น้ำก็ไม่ได้ใช้น้ำลำคลองนะครับน้ำค่อนข้างที่จะมีคุณภาพที่ไม่ดีผมก็ใช้น้ำประปานี่แหละครับ เนื่องจากนะครับที่ผ่านมาก็มีบางท่านคอมเมนต์มาว่า คุณครูครับตอที่คุณครูรีวิวนั้นเป็นตอใหญ่แล้วก็ มีเยอะมากเลย นะครับส่วนผมไม่มีเลย นะครับผมหาตอไม่ได้อย่างคุณครูจะทำอย่างไร นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำครับ ว่าถ้าเราไม่มีตอที่ใหญ่นั้นนะครับทำอย่างไรตัวผมเองกันแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้มีตอใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมไม่ใช่สายขุด นะครับผมเป็น จบมาทางด้านการเกษตรแล้วก็ ศึกษาปฏิบัติด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับเรียนแต่ทฤษฎีมานะครับแล้วก็มาสอนเด็กก็ปฏิบัติไปด้วย ผมเริ่มตั้งแต่การเพาะเมล็ดนะครับการชำกิ่งและก็การตอนนะครับนะไม้ทั้งหมดนี้ ผมจะชี้เห็นว่าคลิปนี้นะครับ ท่านดูแล้วท่านจะได้ประโยชน์ตรงที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำบอนไซโดยหนึ่งลงทุนน้อยที่สุดนะครับ ประเด็นที่2ครับไม้ตอที่ท่านหาท่านจะเริ่มต้นอย่างไรที่ไม่มีเงินทุนเลยนะครับเริ่มต้นจากนับหนึ่งครับคำว่านับหนึ่งของผมนั้นเริ่มจากไม้เล็กๆก่อนนะครับตอเล็กๆวันนี้จะให้ดูตอเล็กๆนะครับประเด็นที่2ที่จะพูดถึงนั่นก็คือเครื่องมือ บางท่านคอมเมนต์มาบอกว่าเครื่องมือคุณครูมีครบนะครับวันนี้ผมก็จะรีวิวให้ดูว่าเครื่องมือที่ผมเริ่มต้นทำบอนไซนั้นนะครับก็คือเครื่องมือง่ายๆนั่นเองนะครับ มาดูต้นไม้ก่อนนะฮะตอผมตอเล็กๆนะฮะไม่ตอใหญ่นะครับ ไม้ อันแรกนะครับเอาตอเล็กๆนี่ตอเล็กครับ เป็นต้นไม้ที่ชื่อว่าหมากผู้หมากเมียนะครับหมากผู้หมากเมียก็เป็นไม้ ที่เป็นไม้พืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับ สีแดงๆนะฮะบางท่านอาจจะเรียกว่าทับทิมสยามหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นชื่อเรียกเฉพาะนะฮะตามวงการ นะครับเราทดกิ่งแค่นั้นแหละครับ เราต้องทดกิ่งผมก็ทดกิ่งแล้วผมก็ไปทำ ส่วนต้นไม้ที่ยังโคนต้นยังอยู่นะก็จะแตกขึ้นมาใหม่อันนี้ก็จะสวยครับ สวยแบบหนึ่งนะครับเป็นไม้ขนาดเล็กนะครับนี่ตอเล็ก อันนี้เช่นเดียวกันนะครับท่านมองเห็นไหมครับเห็นนะเอาผมจะชูขึ้นให้สูงๆนะครับให้ดูช่องว่าง นะครับนี่ก็เหมือนกันพอทดตัดไปแล้วนะครับ ก็จะมีกิ่งขึ้นมาเราก็เข้าลวดแยกกิ่งนี่ผมก็ได้ต้นหนึ่งแล้วเล็กๆนะครับ แล้วก็ได้จากการชำครับนี่ทดกิ่งจากไม้เล็กการชำผมก็ไปตัดต่อเวลาเราตัดแต่งกิ่งนะฮะต้นไม้ต้นไทรที่เรามีนะครับ เรายอดเล็กๆอย่าทิ้งนะครับชำไว้เลยนะครับ ผมก็จับชำไว้ในกระถางนะครับทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นไทเกอร์เหมือนกันครับเนี่ยผมชำไว้รากก็แตกแล้วครับ เริ่มต้นที่การสะสมไม้เล็กๆก่อน นะครับเพมหน้าเล็กเนี่ยเล็กสุดแล้วครับ เนี่ยชำไว้ 2-3 กิ่งก็เหลือกิ่งเดียว <laughs> นะครับ มีตายนะครับมีตายไม่ใช่เหลือหมดนะครับ เช่นเดียวกันครับช้อนเงินช้อนทองเนี่ยช้อนเงินช้อนทองเห็นไหมครับ ช้อนเงินช้อนทองนะฮะเนี่ย กิ่งเล็กๆเนี่ยเราตัดเลยครับยอดแค่ประมาณนิ้ว2นิ้วเนี่ย ตัดไปชำขึ้นหมดนะครับเพื่อที่จะเป็น ในวันข้างหน้าเราจะไปเสียบยอดนะครับ ช้อนเงินช้อนทองนี้เรามีรากไทรนะครับ แล้วก็นำ ช้อนเงินช้อนทองนี้ไปเสียบยอดนะครับจะดีมาก จะเป็นช่อนะฮะสวยๆ ไม้ที่ทนทานนะครับ ไทเกอร์นะครับไทเกอร์หรือไทรเกาหลีตัวนี้นะครับเห็นไหมลายเสือ นี่ก็ชำนะครับตัดมาชำเลย นะครับต่อ นะครับ จะให้ดูต่ออีกตอหนึ่งที่น่าสนใจไม้ที่ผมอยากจะแนะนำอีกไม้หนึ่งนะครับสำหรับ มือใหม่มือสมัครเล่นนะครับ ที่เริ่มต้นคือมะขามเทศครับเป็นไม้หนึ่งที่ตอนได้ง่ายมาก นะครับนี่ตอเท่ากับ นิ้วผมเลยนะฮะ ผมใช้วิธีการตอนครับ ถ้าตอนหรือชำผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมนิยมเพราะว่าผมชอบใช้ก็เพราะว่าระบบรากเขาใจแตกและแข็งแรงนะครับนี่ผมก็ตอนทิ้งไว้นะครับกว่าจะไปดูโหรากกว่าจะนะครับรากเต็มแล้วนะครับก็ตัดมาทดเลยครับ ได้มาต้องทดเลยและจะสวยนะครับกิ่งจะสวยเนี่ยเล็กที่สุดแล้ว นะครับมะขามเทศนะครับ นี่ก็มะขามเทศครับ มีหลายตอ นะตอเล็กๆครับ พอเราทดขึ้นก็กิ่งก็จะสวยเลยครับ เนี่ยเราก็เล่นแบบเล็กๆแบบนี้ไปนะครับ เป็นไม้ที่เราหาได้เองประหยัดสุดๆเลยครับเราลงทุนแค่ เชือกฟางครับเชือกฟาง นะครับถุงพลาสติก ก็หาได้ทั่วไปถุงพลาสติกในครัวเรือนนะครับนี่ผมพูดในเชิงที่ประหยัดหาต่อไม่ได้นะครับนี่ผมต่อเล็กแล้ว นะครับวันนี้เสนอต่อเล็กครับ นี่เช่นเดียวกันเล็กนะครับ
ตอนเล็ก
นี่ก็ตอนมาครับตอนจากกิ่ง นะครับแล้วเราก็มาทดไว้พอทดแล้วก็ให้ขึ้นเองก่อนเลี้ยงกิ่งนะครับแล้วค่อยมาเลือกกิ่งอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็น ตอไซมะดันนะครับ เนี่ยไซมะดันนี่ก็เล็กสุดแล้วนะครับ เนี่ยตอเล็กทั้งนั้นเลยนะครับเริ่มต้นเพื่อที่จะเป็น กำลังใจแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่จะเริ่มต้นนะฮะที่จะเล่นบอนไซที่ไม่มีทุน นะครับหรือเป็นมือสมัครเล่นฝึกไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นไซสามเหลี่ยมครับ อันนี้ก็ตัดชำได้ครับตัดชำเล็กๆนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่ไปชำต่อได้เก็บไว้เสียบยอดนะครับ ถ้ากิ่งขึ้น ไม่ตรงตามที่เราต้องการเราก็นำยอดเนี่ยฮะมาเสียบ นะครับผมจะรีวิวการเสียบยอดในลำดับต่อไปนะครับมีโอกาส แต่วันนี้จะเสนอต่อก่อนนะฮะบางท่านบอกว่าหาต่อยากเกิน ท่านไปตามสถานศึกษานะครับตามโรงเรียนก็จะมี ต้นไม้เยอะนะครับเราไปเราก็ไปขอยอดนะครับ มาชำถ้าเป็นพวกไทรนี่ชำขึ้นง่ายมาก นะครับ แต่ถ้าอยากได้ กิ่งที่มีอายุนะครับกิ่งเขาดูมีอายุแล้วเราต้องตอนครับตอนจากกิ่งใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับแต่นี่ยังขนาดนิ้วเลยนะครับนิ้วขนาดนิ้วกลางนิ้วมือเราเองนะครับ ต่อไปครับผมจะให้ดูที่ง่ายอีกแบบหนึ่งนะครับการเตรียมหาไม้เริ่มต้น มาดูตรงนี้ครับตรงนี้เป็นมะขามครับมะขามเนี่ยผมสนับสนุนเลยเป็นไม้พื้นเมือง หาง่ายนะครับแล้วก็เพาะเมล็ดก็ได้ หรือไปตามร่มมะขามใหญ่นะครับมันจะมี ต้นไม้ที่ร่วงหล่นลงมางอกมาแล้วก็นำมา ไปขุดมาเลยครับ ขุดมาแล้วก็มาปลูกต่อมาชำต่อชำลงในถุงนะครับ มะขามเป็นพืชที่ตายยากครับแม้จะได้แค่รากมาก็สามารถที่มาชำในดินร่วนนะครับปลูกได้เลยเรามาเราทดได้เลยครับวันนี้ผมยังไม่ได้ทดนะครับ มาเราก็ทดเลยนะครับเราทดระยะไหนก็อยู่ที่เราชอบละนะฮะ มะขามถ้าได้ขนาดนี้ทำอย่างไรผมมาทำแบบนี้ครับ ผมก็นำมาเข้าลวดเพื่อที่จะ เนี่ยฮะนำมาเข้าลวดก่อน เข้าลวดทิ้งไว้เลยครับ เขาจะโตแล้วไปเป็นอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ละมาผมก็เข้าลวดไว้เลยนะมีทั้งทดต้น นะฮะเข้าลวดไว้ด้วยทรงต่างๆนะครับ อันนี้เหมือนกันครับเข้าลวดบิดซ้ายบิดขวา ลวดก็ใช้ลวดธรรมดานี่แหละครับลวดตามร้านค้าทั่วไป นะฮะมะขามทนอยู่แล้ว นะครับเนี่ยลวด ราวตากผ้านี่แหละผมก็เข้าลวดแล้วบิดไว้นะครับ จัดทรงต้นไว้แบบนี้ก็สวยมากเลย นะครับ อย่างเงี้ยครับจัดอย่างเงี้ยก็คงไม่ตายนะคงไม่ตายนะครับเนี่ย ผมเข้าลวดนะฮะยังไม่แห้งครับ เข้าลวดทิ้งไว้ เผื่อว่าเราไปเล่น มะขามเกาะหินนะครับ ทนด้วยครับ ขนาดกิ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อยมาดูตรงนี้ครับ นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับมะขาม ตรงนี้ผมจะไปประกอบหิน นะครับ ก็เตรียมหินไว้แล้วนะครับ แต่เราต้องทำระบบรากให้เดินก่อน ผมไปขุดมาจากใต้ต้นใหญ่ๆนะครับ เขามีอยู่แล้วก็ไปขุดมาเลย ดินไม่ต้องติดมาเลยครับ แบบนี้ ขุดมาก็เริ่มมาชำแต่ถ้าให้ติดมาก็จะฟื้นตัวเร็วนะครับ ดินติดตุ้มรากมา ก็มาเข้าลวดไว้ครับ เราจะเอาทรงอะไรเราก็เข้าลวดไปเลย ทิ้งไว้ เนี่ยเขาก็แตกแล้วครับ ประมาณ1 เดือน นะ แต่ถ้ามะขามที่ทดผมจะลักษณะนี้ครับ มาถึงทดเลยเราต้องการขึ้นทรงต้นนะครับ กิ่ง1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4ค่อยว่ากันอีกทีแต่ทดไว้เลย เราต้องตั้งทรงไว้ในใจนะครับ อันนี้มะขามทด อันนี้มะขามใช้วิธีการบิดลำต้นนะครับ อันนี้นะครับผมจะพามาดู อันนี้ต้นไกลครับ เวลาเราไปไหนก็แล้วแต่นะฮะไปเจอต้นไกล ต้นไทร ต้นไม้เล็กน้อยนะครับ เราก็เอามาชำไว้ นะครับชำมั่งตายมั่งก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ชำไว้ครับ ชำไว้เผื่อวันข้างหน้าครับ เราก็นับหนึ่งวันนี้ เจอตอใหญ่ขุดตอเล็กเราก็เอามาชำก่อน อันนี้เป็นโมกตอชำนะครับ ไม่ใช่ตอนนะครับ ผมลองเอามาชำดู นะครับ ไปเจอโมกบ้านเพื่อนก็ขอมานะครับ เพื่อนก็บอกโละไหมตัดแต่งกิ่งให้เขาครับ ได้มาชำครับ นี่ก็เป็นตอเล็กๆนะครับ ขุดเองนะครับ ขุดไม้ที่เขาโละแล้วนะฮะหมากผู้หมากเมียอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ นี่ก็ขุดเองครับ นี่เจอต้นเข็มบ้านป้าครับ ก็ขอเข้ามาครับ2 ต้นครับ บอกขอไปขยายทำพันธุ์หน่อย เราก็มาเริ่มทำเองต้นเล็กครับ นี่ก็เป็น ใส่ช้อนเงินช้อนทอง นะครับชำอันนี้เป็น กิ่งตอนของชาจีนครับ ชาฮกเกี้ยนนะครับเนี่ยกิ่งชำนะครับ ผมก็ชำไว้นะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างก็ชำไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นการสะสมไม้เริ่มต้นนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 3-4 เดือน เราก็สามารถที่จะมีไม้ทำบอนไซแล้วครับ จะแนะนำอีกไม้ชนิดหนึ่งครับ นี่ก็คือมะลิครับ มะลิตามบ้านนะฮะตามร้านขายทั่วไปมะลิก็มีครับ แต่มันต้นเล็กผมก็เลย เอา 3-4 ต้นมารวมกันเลยครับ มัดรวมกันแล้วก็ปลูกด้วยกัน มะลิรวมร่างครับ นะครับ ก็จัดทรงไว้อย่างเงี้ยกะให้เข้าขึ้น เราเลี้ยงไม่ทันบางต้นนะครับ ผมก็ขอแนะนำเลยว่าให้รวมร่างแบบนี้ครับ หาเชือกฟางมัด เมื่อเขาโตขึ้นต่อไปเขาจะรวมกันเลย ก็เป็นไม้ทรงต้นแบบหนึ่งครับ มะลินี่ก็ปลูกแล้วได้ดอกหอมด้วยครับนี่กำลังแตกเลยนะครับ อันนี้ก็ชำตายครับ นะครับต้นไกล ไม่ใช่เหลือหมดนะครับชำไปตายไปก็มีนะครับ นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องใช้ชำเยอะๆครับใช้ความอดทนรอนะครับลำดับต่อไปเป็นประเด็นที่2นะครับที่ผมจะมาตอบคำถาม เพื่อนๆนะครับก็คือประเด็นเครื่องมือ ก็มีผู้คอมเมนต์มาว่าเครื่องมือของคุณครูพร้อมจังเลยของผมไม่พร้อมเลยนะครับไม่มี นะครับ ผมก็จะแนะนำอย่างนี้ครับ อันนี้คือมีดตอนกิ่งของผมครั้งแรกเลยก็คือมีดทำครัว นะตอนกิ่งพวกนี้มีดทำครัวครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่แข็งแรง นะครับ แล้วจับสะดวกด้วยนะครับ สะดวกนะครับเวลา ควั่นรอบนะฮะ ควั่นเสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะขูดได้ง่ายนะครับจับสะดวกนะครับเป็นมีดทำครัวแต่ปลายแหลมไปนิดนึงเราต้องเจียออกนะครับ อันที่สองครับมีดที่ผมจะแนะนำก็มีอย่างนี้ฮะทั่วๆไป มีดโต้ นะครับเสียมเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ก็เอาไว้ขุดดิน นะครับก็ใช้แบบนี้ก่อนนะครับผมก็เริ่มต้นจากตรงนี้หมดเลย เนี่ยขึ้นสนิมเขลอะเลยครับ ผ่านการใช้งานมาต้องขอบคุณเขานะครับ แล้วทีนี้ถ้าสายขุดพอเราต้องการขุดตอใหญ่นะครับเสียมที่เราใช้ทั่วไปนั้นจะเหนื่อยหนักแรงนะครับทำอย่างไรดี นะครับผมก็ไปซื้ออันนี้เพิ่มมาครับ เนี่ยดูครับ เป็นแสลงนะฮะ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ดู แสลงนะครับจะลักษณะที่ปลายเขาจะแบน นะครับปลายนี้ จะมีที่งัดตะปูนะครับถอนตะปูได้นะครับ แต่ฝ่ายนี้เป็นฝั่งนี้จะเป็น ปากแบนแต่เล็กนะครับไม่ใหญ่มากเวลาไปขุดก็จะเข้าซอกของต้นไม้ได้ดี นะครับ พอเราขุดได้แล้วอันนี้เครื่องมือที่มีน้ำหนักมากครับไม่เปลืองแรง นะครับ ตัดรากต้องใช้ตัวนี้ครับไม่กระเทือนผมจะไม่ใช้แสลงตัดรากนะครับ เพราะว่ามันจะไปกระเทือนระบบรากและทำให้เขาตั้งตัวได้ช้านะครับ อันนี้เครื่องมือนะเห็นไหมฮะ ง่ายๆนะครับเครื่องมือในการใช้ทำเริ่มต้นทำบอนไซ นะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้ก็ นำเสนอคลิปนี้เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับ มือใหม่มือสมัครเล่นแล้วก็ผู้ที่จะเริ่มสร้างบอนไซ เริ่มต้นจาก เครื่องมือนะครับไม่ต้องเวอร์วังอลังการนะครับ ประเด็นที่2ครับ ก็คือ ไม้เริ่มต้นที่สร้างบอนไซนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องตอใหญ่นะครับตอเล็กๆก็ได้ นะครับ หาได้ตามพื้นบ้านเรานะครับ อย่างเช่นมะขามเทศตอเล็กๆพวกนี้ครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ นะครับ ในโอกาสต่อไปก็จะนำเสนอนะครับ ก็ให้ฝากท่านคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ จะให้นำเสนอเรื่องอะไร นะครับ ก็จะพยายามที่จะนำมาตอบคำถามให้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ทุกท่านที่รับชม ก็สวัสดีครับ